ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สองของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่แปดสหัสวรรควรรณนาเรื่องที่สิบสาม ผู้เห็นอมตะบท พระพุทธภาษิต โยจะวัสสะสตังชีเว อปัสสังอมตังปะทัง เอกาหังชีวิตังเสยโย ปัสสโตอมตังปะทัง คำแปล ผู้ใดไม่เห็นอมตะบท แม้เป็นอยู่ถึงร้อยปี ความเป็นอยู่ของเขานั้นไม่ประเสริฐ ส่วนผู้เห็นอมตะบท แม้เป็นอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐ อธิบายความ อมตะบทในที่นี้ทรงหมายเอาพระนิพพาน อันผู้บรรลุไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เป็นการหยุดครั้งสุดท้ายแห่งการระหกระเหินในสังสารวัฏ ไม่ต้องทนต่อกงล้ออันทารุณของสังสารจักรอีกต่อไป นิพพานตามตัวอักษรแปลว่าความดับ หมายถึงดับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ เพลิงกิเลสนั้นคือราคะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลงเป็นต้น เพลิงทุกข์หมายถึงความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศกเศร้าเสียใจเพราะเหตุต่างๆ มีการพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งอันเป็นที่รักเป็นต้น นิพพานแปลว่าออกจากเครื่องร้อยรัดเสียดแทง หมายความว่าออกจากตัณหาอันเป็นเสมือนหนามแทงใจ การถอนตัณหาเสียได้ท่านเรียกว่าพระนิพพาน ตัณหายะวิปปหาเนนะ นิพพานังอิติวุจจติ โดยปริยายหนึ่งท่านกล่าวพระนิพพานไว้สองคือ หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน สอง อนุปาทิเสสนิพพาน ประการแรกหมายถึงท่านผู้ละกิเลสได้หมดแล้ว แต่ยังมีชีวิตอยู่ ประการที่สองหมายถึงท่านผู้ละกิเลสได้หมดแล้วด้วย ดับขันธ์แล้วด้วย คำอธิบายนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในเมืองไทยเรา เพราะตำราเรียนได้อธิบายไว้อย่างนี้ อีกนัยหนึ่งท่านอธิบายแตกต่างออกไป คือสอุปาทิเสสนิพพานท่านแปลว่าดับกิเลสยังมีกิเลสเหลือ คือดับได้เป็นบางส่วน ยังเหลือเป็นบางส่วน ตัวอย่างการดับกิเลสของพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี ส่วนอนุปาทิเสสนิพพานนั้นท่านแปลว่าดับกิเลสไม่มีกิเลสเหลือ คือดับหมดทุกส่วน ตัวอย่างนิพพานของพระอรหันต์ ท่านกล่าวคุณลักษณะของนิพพานไว้หลายประการ เช่น นิพพานว่างอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญญัง คือว่างจากโลภโกรธหลง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขัง ที่ว่าเป็นสุขอย่างยิ่งนั้นหมายเอานิพพานของท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนท่านผู้ดับขันธ์ไปแล้วย่อมไม่สุขไม่ทุกข์ หลักฐานจากพระบาลีที่ว่า อัฏฐรูปาอรูปา จะสุขทุกขาปมุจจติ ย่อมพ้นจากรูปอรูป สุขและทุกข์ทั้งมวล บทอันไม่ตายคือพระนิพพานนี้เป็นจุดมุ่งสูงสุดของพระพุทธศาสนา เหมือนอย่างว่ามหาสมุทรมีรสเดียว คือรสเค็มฉันใด ธรรมวินัยข้อสั่งสอนทั้งปวงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฉันนั้น มีรสเดียวคือวิมุตติ ความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง บุคคลผู้บรรลุอมตะบทแล้ว แม้เป็นอยู่เพียงวันเดียว ก็ประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่เห็นอมตะบท แม้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปี พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภนางกีสาโคตมี โคตมีผู้ผอม มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ นางกีสาโคตมี มีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในเมืองสาวัตถี คือทรัพย์หรือเงินทองประมาณแปดสิบโกฏในเรือนของเศรษฐีคนหนึ่ง ได้กลายเป็นถ่านไปหมด เศรษฐีเสียใจมาก ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งมาเยี่ยมและออกอุบายให้ว่า ให้เอาเสื่อลำแพนไปปูเข้าที่ตลาด เอาเงินทองที่กลายเป็นถ่านนั้นไปกองไว้แล้วนั่งขาย ใครทักว่าคนอื่นเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเป็นต้น ส่วนท่านนั่งขายถ่านดังนี้ จงตอบคนทั้งหลายนั้นว่า เราไม่ขายของของตนแล้วจะทำอะไร หากว่าคนใดทักว่าท่านนั่งขายเงินและทองผิดกว่าคนทั้งหลายอื่น ท่านจงถามว่าเงินทองที่ไหนกัน ถ่านต่างหาก ถ้าเขายังยืนยันว่าเป็นเงินทองอยู่ ก็จงบอกให้เขาหยิบให้ดู เมื่อเขาหยิบส่งให้ท่าน ถ่านนั้นกลายเป็นเงินและทองไซผู้นั้นเป็นคนมีบุญ สมควรมอบทรัพย์มรดกทั้งปวงให้ ถ้าเป็นหญิงสาวพึงให้แต่งงานกับบุตรชายของท่าน ถ้าเป็นชายหนุ่มพึงให้แต่งงานกับบุตรีของท่าน ท่านดำรงชีวิตอยู่ด้วยเงินทองที่เขาให้เลี้ยงชีพ เศรษฐีได้ทำตามคำแนะนำของเพื่อน หญิงรุ่นสาวคนหนึ่งชื่อโคตมี แต่เนื่องจากเป็นคนผอม คนทั้งหลายจึงเรียกเธอว่ากีสาโคตมี เป็นธิดาของผู้ดีเก่าแก่ในเมืองสาวัตถี นางไปตลาดเห็นเศรษฐีนั่งขายของอยู่จึงทักว่า คนอื่นๆเขาขายเสื้อผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเป็นต้น เหตุไฉนท่านจึงขายเงินทอง เงินทองที่ไหนกันแม่ ถ่านทั้งนั้น เศรษฐีว่า นี่แหละเงินทองทั้งนั้น นางยืนยัน แม่ลองหยิบให้ดูสิแม่นาง เศรษฐีพูดด้วยอาการลิงโลด กีสาโคตมีกอบเสียเต็มมือแล้วส่งให้เศรษฐี ถ่านนั้นได้กลายเป็นเงินทองไปหมด เศรษฐีจึงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ของตน มอบทรัพย์ทั้งหมดให้ เงินทองที่กลายเป็นถ่านนั้นได้กลายเป็นเงินและทองดังเดิมอีก นางมีบุตรคนหนึ่ง แต่ตายเสียในขณะที่พอเดินได้ นางเสียใจมากเพราะเป็นบุตรคนแรก คนทั้งหลายจะนำไปเผาแต่นางไม่ยอม อุ้มบุตรเที่ยวไปในที่ต่างๆ เพื่อหาหมอหายามารักษาบุตรที่ตายแล้ว คนทั้งหลายเห็นนางแล้วเข้าใจว่าเป็นบ้า เพราะไม่เคยมีใครทำอย่างนั้น ที่นั่นมีชายผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่ง แนะนำให้นางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ว่าทรงรู้จักยาที่นางต้องการ นางรีบไปเฝ้าพระศาสดาทันที ทูลถามว่าทรงรู้จักยาเพื่อรักษาคนที่ตายแล้วหรือ เราพอรู้โคตมี พระศาสดาตรัส จะให้ทำอย่างไรพระเจ้าข้า นางทูลถาม เธอจงลองไปเที่ยวถามหาเมล็ดผักกาดสักหยิบมือหนึ่ง แต่ต้องได้จากหมู่บ้านที่คนไม่เคยตาย นางอุ้มบุตรรีบเข้าไปสู่หมู่บ้านเที่ยวถามหาเมล็ดผักกาด บ้านที่มีก็เต็มใจให้ แต่พอนางถามว่าในหมู่บ้านนี้มีคนเคยตายหรือไม่ ทุกหมู่บ้านบอกว่ามีคนเคยตายแล้ว คนหนึ่งบ้าง สองสามคนบ้าง นางจึงคืนเมล็ดผักกาดเสีย บอกว่าทำยาไม่ได้ นางเที่ยวไปโดยทำนองนี้ตลอดหัวบ้านท้ายบ้าน หาเมล็ดผักกาดในหมู่บ้านที่ไม่มีใครเคยตายไม่ได้เลย ถึงความสังเวชสลดใจว่า โอ๋หนอ เป็นกรรมหนักเสียแล้ว เราเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นตาย แต่ความจริงแล้วคนตายกันมาก บุตรของใครๆก็ตาย ทุกเรือนเคยมีคนตายแล้วทั้งนั้น นางได้ทิ้งบุตรไว้ในป่าแล้วรีบไปเฝ้าพระศาสดา ทูลความทั้งปวงให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนโคตมี ความตายเป็นสิ่งยั่งยืน ตั้งอยู่ชั่วกาลนาน ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย และความตายนั้นย่อมฆ่าเอาบุคคลผู้มัวเมาอยู่ในบุตรและสัตว์เลี้ยง ผู้มีใจฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆไป ประดุจห้วงน้ำใหญ่ไหลเชี่ยวพัดพาเอาชาวบ้านไปฉะนั้น พระศาสดาทรงแสดงธรรมเป็นอเนกปริยายให้นางกีสาโคตมีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้เป็นประโยชน์แก่คนเหล่าอื่นอีกเป็นอันมาก กีสาโคตมีขอบวชในศาสนา วันหนึ่งเข้าเวรอยู่ในโรงอุโบสถ นางตามประทีปนั่งมองดวงประทีปอยู่ เห็นเปลวประทีปลุกโพลงขึ้นแล้ว หรี่ลง นางได้ถือเอาเปลวประทีปนั้นเป็นอารมณ์ แล้วคิดต่อไปว่า สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน เกิดขึ้นและดับไปดังเปลวประทีป ผู้ถึงพระนิพพานแล้ว อาการอย่างนี้ย่อมไม่มีไม่ปรากฏ พระศาสดาประทับนั่งที่พระคันธกุฎี ทรงแผ่พระรัศมีไปประหนึ่งประทับอยู่เบื้องหน้านาง พลางตรัสว่า ถูกแล้วโคตมี สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดและดับเหมือนดวงประทีป ผู้ถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่เป็นอย่างนั้น ความเป็นอยู่ขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพาน ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ร้อยปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพาน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยจะวัสสสตังชีเว อปัสสังอมตังปะทัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ